มื้อนี้เซตเมนูหนึ่งปลาพี่น้อง อันนี้ล้างแล้วได้นี่เออก็เลยมาสิล้างอีกน้ำสุดท้ายเนาะ เออ สินึ่งปลาพี่น้อง แล้วก็สิตำแจ่วส้มอิหยังอะไรเนาะเอออาหารแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิแซ่บบ่แซ่บกะอยู่ที่ฝีมือเราเนาะพี่น้อง มาค่ะล้างปลาเสร็จแล้วแล้วก็มา อ่าโอ๊ยเอา <laughs> หั่นมีด เอาโอ้ยมีดกะบางเนาะพี่น้องเอา โทษที อันซับตัวอันห่างเพิ่นออกจากน้อยกัน อืม มีดมันเล่มน้อยพี่น้องโทษที เอาส่วนหางส่วนคีบออกจากน้อยกันพี่น้อง แล้วแต่เนาะผู้เอาออกกับบ่ออกก็ได้เนาะ โอ้ยอ่ะยากหลายเดี๋ยว อ่ะทุลักทุเลเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็มาอัน บังเลยเนาะพี่น้อง เอาที่แบบ สะดวกสบายเนาะผู้ใดสิบังแบบใดก็ได้เนาะเฮ็ดปลา อันนี้เลือดเขาออกมาบ่เป็นหยังนะพี่น้องเพราะว่าล้างแล้วเนาะ แล้วทีนี้เอาไปล้างอีกจักหน่อยก็ได้ ล้างแล้วเพราะว่าปลาสดเนาะพี่น้องเบิ่ง เราก็จะเอาเกลือ โอ้ยอ่ะพี่น้องแป๊บนึง ใส่เทคนิคเลย นี่ค่ะเกลือโรยสักหน่อยเนาะ อืม ใส่ในท้องเขาแน่นี่กับยัดโรยหลายเดี๋ยวพี่น้องมันสิเค็มพอเขาเอาไปหนึ่ง สิสิหนึ่งตะปาจังซี่ก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ จะ อ่ามีใบมะกรูดอยู่ด้านนอกอยู่ในสวนมันไปเก็บอยู่พี่น้องเดี๋ยว ตอนลงซึ้งคอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ยมือกันเลอะบัดนี้เอา <laughs> เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องนะอืมมือเลอะไปล้างมือเราเลอะอย่างบ่แม่นเลอะอย่างเลอะปลาเราสิมาปิดอัน อัน หน้ามือถือซั่นนี่นี่ค่ะเดี๋ยวไปลงใส่ซึ้งกันเลยเนาะเพราะว่าตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้ว นะคะก็ซึ้งเขาหนึ่งไว้อันร้อนแล้วเนาะพี่น้องจังซี่เลยค่ะเราปลานี่ค่ะเอาใบมะกรูดยัดท้องแล้วเลยค่ะแล้วก็จะเอาลงเลยเนาะ จะจะเอาตาโตปลาลงเนาะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนี่ลงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวปิดฝาเลยเนาะพี่น้องปลาเขาสุกเขาก็จะตำเขาจะ เฮ็ดเป็นห่อก็ได้หรือว่ากินกับข้าวก็ได้เนาะจะก็ไปตำแก้วส้มหรือ อ่าน้ำจิ้มนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆค่ะสบายๆว่าคือบ่มีผักใส่ก็คือ อ่ากินผู้เดียวจักเฮ็ดเมนูห่อหรือจักเสียงคอยเบิ่งกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอาจจะตำแจ่วส้มอืมผักห่อนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องการหนึ่งปลาก็เฮ็ดได้กินแบบหลายแบบเนาะ อืม หอมมากเลยพี่น้อง ไก่สุกแล้วละอีกสักครู่ก็จะเอาออกแล้วเนาะ หอมหอม มาพี่น้องตกลงทำอะไร หนึ่งปลาเราเมี่ยงพี่น้องห่อเมี่ยงโอ้โหดูดิ ตัวใหญ่เบลเลอร์เบล่า ตอนแรกว่าจะกินกับห่อกับขนมจีนว่าสั่นวันนี้โอ้ ข่านออกไปซื้อเออเนาะว่าสั่นข่านก็กินยังสี่ละเนาะ น้ำจิ้มตำเองพี่น้องเออตอนแรกว่าที่นั่นแหละอืมมัน ชุกลงนั่นนี่จักหน่อย ตำใส่ถั่วตัดปรุงเองพี่น้องเอาแบบรสที่ชอบนะ อือดูดิพูดนะ โอ้ เอาถั่วตัดเป็นอันออกมันๆเนาะพี่น้อง อ่า เติมรสตามที่ชอบเนาะเปรี้ยว นิดหวานหน่อยหรือกลมกล่อมนั่นแหละเอาสามรสเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องสวยๆเด้อผักกระสวดถาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งกูล่ะ ป้าดประสันมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เสร็จจังใดล่ะเฮ้อว่าสัน ค่อยใจเย็นเอาเห็นเต็มเต็มสิละเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มันคำน้ำแน่ละอืม ป้าดเบิ่งพี่น้อง มืดบ่ มืดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าไอ้ ได้สำนีเนาะอืม เดี๋ยวสิลองหมุนขากล้องอีกแบบนึงเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะแบบนี้เด้อได้บ่ เออเนาะก็ใครแน่ มันก็ปลาตัวใหญ่เติบเด้อพี่น้องมากินผู้เดียวแซ่บๆเบิ่ง อ่ะ ตรงน้ำจิ้มผักสวดถาด อ่ะเบิ่งอยู่ตรงนี้แหละ ให้เห็นอย่างเซ่เนาะพี่น้อง จักสิจับจังใด มาพี่น้องซอยๆเบิ่ง จังที่ว่าโอ้โหพี่น้องเอ้ย เออ เส้นมี อือหือ แบบว่า ยั่วๆหน่อยว่าซั่น ปลานิลตัวใหญ่ เบิ่งเนื้อปลานิลพี่น้องเอ้ย โอ้โหหนึ่งเอาดิ หอมห่วยห่วยอยู่ตอนหนึ่ง ตอนแรกอืมสิเฮ็ดจังใดว่าซั่นตำแจ่วกินกับข้าวบ่บ่คิดอยากข้าวก็เลยเอามาห่อดีกว่าว่าซั่นว่า กำลังสั่นได้ตามเจ้าของอยากเนาะพี่น้องโอ้ยอ่ะ หยุมเลยเอามือเนี่ยพี่น้องกิน ห่อเมี่ยงเนาะ น้ำจิ้มตำเองพร้อมเด้อพี่น้องเบิ่ง โอ้โห ถั่วตัดมันก็กลมกล่อมอยู่แล้วนะแล้วก็ปรุงรสพี่น้องเอ้ย อือหือ อืม อือหือ อืม อืม เดี๋ยวจะอื้ออื้อในช่วงนี้อีพีนี่ ปลาก็สดๆ ซื้อแหละพี่น้องแต่ว่า คำว่าซื้อโอ้ยใส่มือแล้วพี่น้อง ผู้เดียวก็กินตัวใหญ่อะมันมีรุ่นนี้พี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย รสชาติแบบ แบบว่า อือหือ แซ่บ อี พี นี้ แล้วน้ำจิ้มตำเองนะโอ้โหรสตามที่เราชอบเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ อืม บอกได้เลย สุดยอด ผัก ไหปูกรอบๆสดๆ อือหือ เส้น เส้นมี เหนียวหนึบ ลองไม่ห่อสิ จิ้มแบบนี้ดูสิ แซ่บคือกันพี่น้อง โอ้โห จุ่มปั๊บผู้เดียวเนาะ อือหือ อืม สะใจผักพี่น้อง เป็นคนมักอยู่แล้ว น้ำจิ้มตำเองก็ถูกใจอยู่แล้วถูกปากอยู่แล้ว อือหือ เส้นหมี่ เหนียวหนึบมาก โอ้ยเนื้อปลาพี่น้องเอ๋ยสดสด หวานนัว ปลาด อือหือ อืม เอาเสียงเลยพี่น้อง อือหือ อืม สุดยอด น้ำจิ้ม บอกได้เลย ถั่วตัดพี่น้องตำปรุงรสตามชอบ นะ เผ็ดตามชอบ เปรี้ยว ตามชอบอืม อืมขึ้นจมูกเลย แซ่บหอม ว้าวตำ เครื่องเองเนาะพี่น้อง ปลาติตัว อืมพี่น้อง แซ่บหลาย มันจะกินมันขึ้นจมูก น้ำจิ้ม หอมฉุนนะพี่น้องถ้าตำเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย อืม ปลาก็ตัวใหญ่ ผัก ผักสดสด กรอบ แซ่บหลาย ห่อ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  เอา เอาวางไว้ก่อน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย สีสัดเนี่ยแซ่บคัก อืม ผัก อือ พี่น้องจ๋า แซ่บยัง หนึ่งเอา ไม่ได้เผา ผัก ที่นี่เนี่ยคือของมักกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย พูด อืม อืม ก็เริ่มอิ่มแน่แล้วพี่น้อง แต่ว่า รสแบบถือใจเลยอะสวงหวะเลยเราก็แซ่บยั่วน้ำลาย อืม บอกเลยเลย จะกินต่อ ด้านหลังคือเก่าพี่น้อง ปลาตัวไง พูด น้ำจิ้ม ผักกรอบๆมีเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆเพราะว่าซื้อมาหลายเติบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟอีกเช่นเคยเนาะค่ะ ทำกินง่ายๆเนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะอู้โทษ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 อืมจังสี่แล้วพี่น้อง อืมค่ะ ค่ะตั้งกองน้ำจิ้มตำเอง ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ